พาชมพระอุโบสถจตุรมุขวัดบัวขวัญ พระอุโบสถจตุรมุขมีลักษณะเป็นอาคารที่มีมุขยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน โดยทั่วไปแล้ว พระอุโบสถจตุรมุขมักจะมีประตูทางเข้าออกทั้งสี่ทิศ พระอุโบสถจตุรมุขของวัดบัวขวัญ เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2546 มีองค์พระพุทธเมตตา ปางมารวิชัย เป็นพระประธาน โดยจำลองมาจากพระพุทธเมตตา ในเจดีย์พุทธคยาของประเทศอินเดีย มีจิตรกรรมฝาผนังแบบนูนสูง เกี่ยวกับพุทธประวัติ และบริเวณด้านนอกรอบพระอุโบสถ มีปูนปั้นรูปเทวดา และมีระฆังรอบๆ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะมากมายค่ะ การเดินทางสะดวก ทางวัดมีอาคารจอดรถอำนวยความสะดวกให้ค่ะ ท่านใดผ่านมา แวะเข้ามาไหว้พระชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมกันนะคะ